ตอนที่14สีหน้าของโม่เสินเย็นเฉียบ การทดสอบความสามารถก็ถูกหลินเทียนตัดหน้าไป แต่คิดไม่ถึงก็คือการทดสอบรอบที่2ก็ถูกหลินเทียนตัดหน้าไปเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีหลินเทียน เขาก็จะเป็นคนที่น่าจับตามองมากที่สุดในการประเมินครั้งนี้ เฮ้ อัจฉริยะ ทำไมหน้าของเจ้าถึงได้อัปลักษณ์เช่นนั้นล่ะ อยากจะผายลมแต่ผายไม่ออกมาอย่างนั้นหรือ หลินเทียนแกล้งทำเสียงประหลาดใจ โม่เสินคำรามออกมาด้วยความโกรธ เจ้าลากหญ้า เจ้าว่ายังไงนะ ที่แท้ก็อยากจะผายลมออกมานี่เอง ทว่าเวลาผายลมมันก็จะเหม็นหน่อยนะ เอ๊ะ หรือว่าเจ้าผายลมออกมาโดยตลอด หลินเทียนยิ้มออกมาบางๆ สีหน้าของโม่เสินพลันบิดเบี้ยวขึ้นไปอีก เจ้ารอก่อนเถอะ ข้าโม่เสินขอสาบานว่าข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ เจ้าจะต้องตาย ตายสถานเดียวเท่านั้น โม่เสินกล่าวด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว ได้ยินดังนั้นหลินเทียนถึงกับหัวเราะออกมา ข้าตกใจนะที่ความคิดของพวกเราเหมือนกันเลย เรื่องที่เจ้าจับข้าโยนลงหน้าผาไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้าคงจำไม่ลืมสินะ เขาจ้องมองไปที่โม่เสิน ดวงตาทั้งสองเย็นเฉียบเต็มไปด้วยไอพลังสังหาร เจ้า โม่เสินได้ถูกไอพลังสังหารที่รุนแรงของหลินเทียนพุ่งเข้าใส่จนฝีเท้าก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ทว่าในขณะเดียวกัน เขาก็กลัวเสียหน้า ความโกรธเกรี้ยวเพิ่มขึ้นจนทำให้ใบหน้าบิดเบี้ยวมากยิ่งขึ้น หลินเทียนส่งเสียงเฮือกออกมาพลางหลับตาลงอย่างไม่สนใจโม่เสิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผู้เข้าสอบที่อยู่ภายในค่ายกลก็ตื่นขึ้น จนการประเมินรอบที่สองได้จบลง ผู้เข้าสอบจำนวน500กว่าคนเหลือเพียง206คนเท่านั้นที่ผ่านการทดสอบ หยุดพักที่นี่ก่อน1 นาที หลังจากนี้จะมีผู้คุมสอบพาพวกเจ้าไปยังสนามสอบรอบที่3ผู้คุมสอบรอบที่2เอ่ยขึ้นก่อนที่จะเดินจากไป มู่ชิงและสือตงมองไปที่หลินเทียนแวบหนึ่งพลางเดินออกไปพร้อมกับคนของสำนักเก้าสุริยันยุทธ ความสามารถ9ดาว ใช้เวลาครึ่งนาทีในการทะลวงภาพลวงตา ลองมองดูกันว่ารอบที่3เขานั้นจะทำได้ดีแค่ไหน มู่ชิงยิ้มออกมาบางๆ สือตงพยักหน้ามีเพียงโม่เสินอีเท่านั้นที่ทำสีหน้าดูไม่ดีเท่าไหร่นัก ภายในลานกว้าง ผู้คน200กว่าคน ต่างก็กระจายตัวออกไปอยู่คนละทิศละทาง ไม่มีใครที่จะสนใจใคร เพราะรอบที่3จะเป็นการประลอง ใครจะไปรู้บางทีศัตรูของตนนั้นอาจจะยืนอยู่ข้างๆก็เป็นได้ หลินเทียนนั่งอยู่บนหินเขียว ดวงตาของเขาปิดสนิทด้วยสีหน้านิ่งเฉย เวลา1 นาทีผ่านไป การประเมินรอบที่3ก็ได้เริ่มต้นขึ้น การประเมินรอบนี้ถูกจัดขึ้นในสนามประลองของสำนักเก้าสุริยันยุทธ หลินเทียนเดินไปยังสนามประลองพร้อมกับผู้เข้าสอบ2คน ด้านหน้าเป็นแท่นประลองมีอยู่ด้วยกัน10 กว่าแท่น เนื้อที่ของแท่นประลองแต่ละแท่นมีขนาดใหญ่ไม่เล็กมากจนเกินไป ผู้คนเข้าสอบยืนอยู่บนสนามประลองด้วยท่าทีตื่นเต้น เพราะด่านนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของพวกเขา ผู้คุมการประเมินรอบที่3เป็นชายวัยกลางคน ขอกวาดสายตามองไปยังผู้เข้าสอบทั้งหมดพลางกล่าวออกมาเรียบๆ การประเมินรอบที่3จะเป็นการประลอง ผู้ชนะจะได้อยู่ต่อและกลายเป็นศิษย์ของสำนัก ส่วนผู้ที่แพ้ ปีหน้าพวกเจ้าก็ค่อยมาเข้าร่วมการประเมินใหม่อีกครั้ง ผู้เข้าสอบต่างก็พยักหน้า ขอเชิญท่านผู้อาวุโสโมอีเริ่มการจับฉลาก ชายวัยกลางคนกล่าว เพื่อความยุติธรรม ทางสำนักก้าวสุริยันยุทธจึงได้ใช้การจับฉลากมาเป็นหลักในการเลือกคู่ต่อสู้ว่าใครจะสู้กับใคร หลินเทียนยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้เข้าสอบ ในตอนนั้นเอง เขาก็สัมผัสได้ถึงสายตาอำมหิตที่มองมาที่ร่างของตน เมื่อเขามองไปอีกทางก็เห็นโม่เสินที่กำลังยิ้มแสยะยิ้มและจ้องมองเขาอยู่ เมื่อเห็นดังนั้นหลินเทียนก็รู้แล้วว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร หลังจากครึ่งนาทีผ่านไปรายชื่อของคู่ประลองก็ได้ถูกจัดแจงจนเสร็จสิ้น และแน่นอนว่าเขาคือคู่ต่อสู้ของโม่เสิน เจ้าลากหญ้า เจ้ารอก่อนเถอะ โม่เสินมองไปที่หลินเทียนด้วยเจตนาที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก พลางทำท่าเอานิ้วมือกรีดที่คอของตนเอง หลินเทียนมองกลับไปที่โม่เสินด้วยสายตาเย็นชา ภายในใจเต็มไปด้วยความหงุดหงิด บนแท่นสูงที่ไกลออกจากสนามประลองไม่มากนัก โม่ชิงและสือตงต่างก็ขมวดคิ้ว พลางมองไปที่โม่อีเดินกลับมา พวกเขาทั้งสองไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่รู้อะไรเป็นอะไร ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาก็พอจะมองออกอยู่ ทว่าถึงอย่างนั้นพวกเขาเองก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา แต่ความสงสัยที่ผุดขึ้นมานะ ตอนนี้ก็คือ แบบนี้จะไม่ใช่การหักหน้าสำนักอย่างนั้นหรือ เริ่มได้ ชายวัยกลางคนผู้คุมสอบรอบที่3กล่าวออกมา สนามประลองของสำนักก้าวสุริยันยุทธมีด้วยกันทั้งหมด18แท่น ขณะที่กำลังประลองก็มีเสียงกระบี่กระทบกันดังขึ้นมาอย่างไม่ขาดสาย การประลองของจอมยุทธนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ หลินเทียนจ้องมองไปที่การต่อสู้บนสนามประลองอย่างตั้งอกตั้งใจ เขาเพิ่งจะก้าวเข้ามาอยู่ในวิถียุทธไม่กี่วัน แน่นอนว่าประสบการณ์การต่อสู้ของเขามีอยู่เพียงแค่น้อยนิด เมื่อได้มองดูการต่อสู้ของผู้เข้าสอบคนอื่นๆ ทำให้เขาพอจะรู้หลักในการต่อสู้ขึ้นมาบ้าง ในระหว่างที่ต่อสู้นั้นก็มีคนชนะการต่อสู้ พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะโห่ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น และแน่นอนว่าคนชนะก็ต้องมีคนแพ้ คนที่แพ้สีหน้าของพวกเขาดูไม่ดีเท่าไหร่นัก ก่อนจะเดินคอตกออกไปจากสนาม เวลาครึ่งชั่วยามผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเอง หลินเทียน โม่เสิน ชายวัยกลางคนก็ขานชื่อของพวกเขาออกมา ตอนที่15โม่เสินแสยิ้มพลางมองไปที่หลินเทียนแวบหนึ่ง เขาเดินขึ้นไปบนสนามประลอง เขาหยิบกระบี่ที่เอวออกมาพลางชี้ปลายกระบี่ไปทางหลินเทียนที่ยืนอยู่ข้างล่าง ท่าทีอวดเบ่งของเขาทำให้หลินเทียนถึงกับละอา งี่เง่า สีหน้าของเขานิ่งเฉยก่อนที่จะหยิบเอามีดยาวที่อยู่ตรงชั้นเก็บอาวุธพลางเดินขึ้นไปบนสนามประลอง ในตอนนั้นผู้คนต่างก็จับจ้องไปที่ร่างของพวกเขาทั้งสองคน ความสามารถ9ดาวปะทะกับความสามารถ5ดาว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการประเมินในรอบนี้การต่อสู้ของหลินเทียนและโม่เสินจะเป็นที่น่าจับตามองมากขนาดไหนเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้วชายวัยกลางคนจึงพยักหน้ากล่าวขึ้นมาว่า เริ่มได้ เดี๋ยวเดี๋ยวในตอนนั้นเองโม่เสินก็เอ่ยปากออกมาชายวัยกลางคนมองหน้าเขาพลางถามขึ้นมาว่า เจ้ามีเรื่องอะไร โม่เสินมองไปที่หลินเทียนแวบหนึ่งพลางกล่าวเส้นทางของจอมยุทธนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค ในการฝึกฝนบางทีก็จะพบเจอกับสถานการณ์ที่อันตรายอยู่หลายๆอย่างเช่นนั้นแล้วข้าขอเสนอว่าในการต่อสู้ระหว่างข้าและหลินเทียนในครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายสามารถแย่งชิงชีวิตของอีกฝ่ายได้ จนกว่าจะมีอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสิ้นชีวิต ข้าว่าแบบนี้แล้วพวกเราจะได้ดึงความสามารถที่แท้จริงออกมา เมื่อได้ยินประโยคนั้นสีหน้าของผู้เข้าสอบก็พลันเหวอขึ้นมาในทันที สู้กันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสิ้นชีวิตนี่มันไม่ต่างไปกับสงครามเลยนี่นา นี่มัน สีหน้าของผู้เข้าสอบเปลี่ยนสี ชายวัยกลางคนที่เป็นผู้คุมสอบขมวดคิ้วพลางกล่าว ไม่ได้ ตั้งแต่ก่อตั้งสำนักเก้าสุริยันยุทธในประวัติการประเมินไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งถ้าพูดตามปกติแล้วที่นี่ไม่อนุญาตให้ทำเช่นนี้ โม่เสินส่ายหัวทว่าเขากลับไม่สนใจในคำพูดของชายวัยกลางคน เขาหันหน้าไปยังแท่นสูงที่อยู่อีกด้านหนึ่งพลางกล่าวขึ้นมาเช่นนั้นแล้วข้าขอความคิดเห็นจากเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่ที่นี่หน่อย ว่าพวกท่านคิดเห็นเช่นไรชายวัยกลางคนหันหน้ามองไปยังข้างบนแท่นสูง ไม่ใช่แค่เขา ทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็หันมองรวมถึงหลินเทียนด้วย มู่ชิงและสือตงส่ายหัวในขณะที่กำลังจะกล่าวอะไรออกมา จู่ๆโม่อีก็อยู่ข้างๆก็เอ่ยแทรกขึ้นมาเส้นทางของจอมยุทธนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเส้นทางที่ต้องเลือกเดินมีอยู่หลากหลายเส้นทางบางครั้งก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ข้าว่าข้อเสนอที่กล่าวออกมานั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นความคิดที่ไม่ดีแต่นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างความเป็นความตายดังนั้นขอให้พวกเขาทั้งสองคนตัดสินใจกันเองก็แล้วกัน ผู้คนอยู่รอบๆต่างก็หน้าเหวอพวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่าผู้อาวุโสของสำนักจะกล่าวตอบออกมาแบบนั้นทว่ามีหลายคนก็แสดงแววตาตื่นเต้นออกมาการที่จะได้เห็นการต่อสู้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมีคนไม่น้อยที่อยากจะเห็น บนสนามประลองโม่เสินจ้องมองไปที่หลินเทียนพลางเสยยิ้มออกมา ว่าไงหลินเทียน กล้าหรือไม่ล่ะ ถ้าปอดแหกแล้วก็ข้าแนะนำให้เจ้ารีบออกไปจากที่นี่ซะดีกว่า คนอ่อนแอแบบเจ้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาเป็นจอมยุทธหรอก ได้ยินดังนั้น ผู้คนรอบๆก็หันหน้ามองไปทางหลินเทียน หลินเทียนส่งเสียงหึออกมาในใจ ทว่าใบหน้าของเขาก็ยังคงนิ่งเฉยก่อนจะกล่าวตอบออกมา ไม่มีความคิดเห็น เขาไม่มีทางที่จะถอยกลับ โดยเฉพาะยิ่งคนตรงหน้าเป็นโม่เสินด้วยแล้ว สงครามระหว่างความเป็นความตายแล้วยังไงล่ะ จะสู้ก็สู้สิ บนแท่นสูง มู่ชิงและสือตงถึงกับละอา หลินเทียนกับโม่เสินตกลงแล้ว พวกเขาเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรออกมา อีกทั้งนั้นเป็นเรื่องของพวกเขาทั้งสองคน แต่เดิมผู้ที่ชนะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ส่วนคนที่แพ้จะเป็นหรือตาย พวกเขาก็ไม่อาจทำอะไรได้ โม่อีลุกขึ้นมาพลางกล่าว ถ้าตกลงกันได้แล้ว เช่นนั้นก็เริ่มการประลองได้ ในระหว่างที่กำลังประลองอยู่ ห้ามคนนอกแทรกมือเข้าไปยุ่งเด็ดขาด ผู้คนต่างก็จ้องมองไปที่สนามประลองของหลินเทียนและโม่เสิน ในขณะนั้นบนสนามประลองของคู่อื่นก็หยุดชะงักลงในทันที พวกเขาทั้งสองคนเป็นที่น่าจับตามองในการประเมินครั้งนี้ อีกทั้งยังเป็นการประลองที่เอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน จึงทำให้ดึงดูดความสามารถของผู้คนเป็นอย่างมาก บนสนามประลอง โม่เสินเทยยิ้มออกมา เขาจ้องมองไปที่หลินเทียนอย่างไม่ละสายตาก่อนจะกล่าวออกมา เจ้าลากหญ้า ครั้งก่อนเจ้ายังถือว่าโชคดีแล้ว เอาชีวิตรอดไปได้ แต่ว่าครั้งนี้เกรงว่าเจ้าคงจะไม่มีโชคดีแบบนั้นแล้ว สีหน้าของหลินเทียนนิ่งเฉย มีดยาวภายในมือส่งแสงสะท้อนออกมาเบาๆ พูดมากจริงๆเลยนะ เมื่อจบประโยค ฝีเท้าของเขาก็ก้าวออกมาข้างหน้าก่อนที่ร่างจะพุ่งออกไป โม่เสินส่งเสียงฮึพลางใช้กระบี่พุ่งออกไปเช่นเดียวกัน ร่างเงาของพวกเขาทั้งสองที่เข้าห้ำหั่นกันบนสนามประลอง มีดและกระบี่กระทบกัน จนเกิดเสียงดังเค้งเค้งออกมา กระบี่ของโม่เสินนั้นแหลมคมเป็นอย่างมาก จนถึงทำให้ผู้เข้าสอบใจสั่นไม่หยุด โม่เสินไม่ใช่แค่มีความสามารถ5ดาว อีกทั้งขั้นหลอมกายของเขาก็ยังเป็นระดับ4ชั้นสูงสุด น่ากลัวเป็นอย่างมากหากเทียบกันแล้วหลินเทียนถึงแม้จะมีความสามารถ9ดาว ทว่าขั้นหลอมกายแค่3ชั้น ความห่างชั้นนี้ดูห่างกันมากไม่น้อย หลินเทียนก็จริงๆเลยนะ มีความสามารถ9ดาว อนาคตยังอีกยาวไกล ทำไมต้องเสี่ยงกับเรื่องพรรค์นี้ด้วย ตอนนี้น่ะยังดี แล้วถ้าเกิดเรื่องอันตรายขึ้นมาล่ะ มีคนกล่าวเสียงเบาออกมา